BTS Channel สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีซีรีส์จีนย้อนยุคนะคะใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆนะคะพร้อมเสิร์ฟกันเลยทีเดียวนะคะมาแนะนำให้กับท่านสมาชิกและคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะมีชื่อว่าดาบเสียดฟ้านะคะนำแสดงโดยเจิ้งชุนซีค่ะรับบทเป็นหวังเสี่ยวสือนะคะประกบคู่หยางเชาเย่ค่ะรับบทเป็นเหวินโหรค่ะมาพร้อมด้วยหลิวอี้หนิงนะคะรับบทเป็นไปโฉเฟยนะคะ เมิ่งจืออีค่ะรับบทเป็นเหลยชุนนะคะและบารอนเฉินนะคะรับบทเป็นซูเมิ่งเจินค่ะ ซีรีส์เรื่องดาบเสียดฟ้านะคะบอกเล่าเรื่องราวของหนุ่มน้อยที่มีจิตใจงดงามนะคะมีนามว่าหวังเสี่ยวสือนะคะเขาได้ออกท่องเที่ยวหาประสบการณ์ใหม่ๆในยุทธภพนะคะแล้วก็ได้พบผูกมิตรกับไปโฉเฟยเหวินโหลและก็ซูเมิ่งเจินนะคะก็เป็นมิตรภาพในเมืองหลวงนะคะเขาได้พบคนเก่งได้เรียนรู้น้ำใจของพี่น้องนะคะเรื่องราวมากมายนะคะทำให้หนุ่มน้อยที่ใส่ซื่อนะคะค่อยๆเติบโตจนแข็งแกร่งนะคะกลับกลายเป็นวีรบุรุษผู้กล้าในเมืองหลวงนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะจ๊ะจะสนุกแค่ไหนนะคะก็ต้องไปติดตามกันต่อในดาบเสียดฟ้านะคะออกอากาศวันพรุ่งนี้แล้วนะคะวันที่ 23 พฤษภาคมนี้นะคะทางช่อง VTV ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ BTS Channel กันด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดติดตามกันไว้ด้วยจ้า หากอยากจะสนับสนุนช่องก็เพียงดูคลิปคลิกดูโฆษณาจนจบจะขอบพระคุณมากๆค่ะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะคะ ก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ดูแลตัวเองดีๆค่ะ ออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสนะคะ ล้างมือบ่อยๆค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก BTS Channel ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ